เมื่อนี้นะครับผมทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาได้เฮ็ดบั้งไฟนะครับตะไลจำนวนสิบกว่าบั้งนะครับผมบุญมหากฐินนะครับของชาวบ้านโนนพัฒนานะเจ้าซันเดอร์ล่ะ ไปแล้วนะครับ นำทีมโดยช่างใหญ่นะครับไปแล้วครับ อุ้ม ไป ไปนะครับ อันนี้อยู่กลางขบวนเลยนะครับ โอ้ย นะครับ กราบสวัสดีครับเป็นรักแฟนพันธุ์แท้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ลี่ดาวอังคารนะครับผมวันนี้นะครับผมทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาได้เฮ็ดบั้งไฟนะครับตะไลจำนวนสิบกว่าบั้งนะครับผมนี่นะครับทางนาราโซดิ นี่นะครับผมจำนวนสิบกว่าบั้งแต่มื้อนี้เขาจะเอาไปหกบั้งก่อนนะครับผมมื้อนี้เอาไปหกบั้งมื้ออื่นก็สิจุดส่วนที่เหลือนะครับงานคือสิมีสองมื้อนะครับงานบุญมหากฐินนะครับของชาวบ้านโนนพัฒนานะครับบ้านที่ที่ลี่ดาวอังคารตั้งอยู่นี่นะครับที่นี่เป็นเฮ็ดกฐินสามัคคีทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาก็เลยได้เฮ็ดบั้งไฟนะครับไปร่วมบุญน้ำเพิ่นนะครับผมเฮ็ดบั้งไฟตะไลไปนำกันสิบกว่าบั้งแล้วก็บั้งไฟหัวระเบิดนะครับผมมื้อนี้เฮ็ดไปสิบกว่าบั้งนะครับมื้ออื่น มื้ออื่นก็สิเฮ็ดไปอีกสิบกว่าบั้งนะครับผมไปเบิ่งหน้างานเลยนะครับว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดงานกันจังไดนะครับเฮาสิเฮ็ดคล้ายๆทีมงานคนของโลกนะครับเพราะว่าเฮาได้มีประสบการณ์ผ่านมาแล้วนะครับกับสร้างนัดไปเบิ่งบรรยากาศการทำงานการจุดงานเออการจุดตะไลน้ำงานบุญมหากฐินหรือว่าบุญต่างๆนะครับที่ว่าทีมงานคนของโลกไปนะครับที่ว่าเพิ่นรับงานจุดตะไลทางทีมงานที่ลีดางคานเฮาก็มีประสบการณ์แล้วนะครับรับรองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหายห่วงนะครับมื้อนี้สิมาจุดเองนะครับครับผมเดี๋ยวรอติดตามกัน หน้างานนะครับว่าจะเป็นจังไหนนะครับว่าเฮาสิตลอดปลอดภัยบ่นะครับมื้อนี้นะครับผม ตะไลไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ รับประกันโดยช่างนัดแต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยว
บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวรอติดตามกันหน้างานครับบั้งไฟตะไลมื้อนี้จุดไปหกบั้งก่อนนะครับแล้วก็บั้งไฟ ติดหัวระเบิดนะครับขนาดใหญ่ พอสมควรนะครับผมเดี๋ยวไปพ้อกันหน้างานครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้เขาก็เดินทางหอดหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวสิเปิดงานโดยบังแรกนะครับตะไลบังแรกเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับนะครับผมนี่นะครับบังแรกนะครับเปิดงาน ขบวนมันก็ออกไปตั้งหน้าแล้วนะครับอ่ะ เอาเลยนะครับ เดี๋ยวซันเดอร์ล่ะ ไปแล้ว โอ้ ระเบิดบ่ทำงานนะครับบังแรกผ่านไปครับผมก็เปิดงานไปด้วยดีนะครับผมแต่ว่าระเบิดระเบิดบ่ทำงานนะครับบังแรกแหกหมานบรรยากาศ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้รอสั่งงานออกมา จากจุดสตาร์ทอยู่นะครับผม เป็นจังไหนครับบังแรก
ระเบิด
ว่าว่าระเบิดมาทำงานแต่ว่าการขึ้นเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับแต่ว่าก็มารอลุ้นต่อไปนะครับเหลืออีก เหลืออีกหาบังนะครับผมมาเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้จะตลอดปลอดภัยบ่นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีบ่นะครับผมสิบกว่าบังนะครับที่เขาอัดมานะครับมื้อนี้เอามาแค่หกบังก่อนมื้ออื่นก็สิยิงยาวต่อนะครับคันมื้อนี้ผ่านแล้วมื้ออื่นก็สิบ่มีหยังน่าห่วงแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเบิ่งสถานการณ์นะครับว่าเฮาสิจุดจังไดนะครับผมตอนนี้ก็บ่ทันได้กล้าฟาด หน้าขบวนปานใดนะครับว่าบ่ไว้ใจปานใดนะครับผมเฮา ความปลอดภัยต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับ อ่านะครับนี่นะครับขบวนก็จะอยู่ต่อหน้านะครับประมาณสามสิบเมตรนี่นะนี่สร้างนั้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเอา หน้าขบวนนะครับเปิดไปเดิมบางหนึ่ง เลย ไปแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ไปแล้ว นี่ ของเที่ยนะครับประสบความสำเร็จนะครับฝั่งนี้ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ครับผมบังที่สองกับผ่านไปด้วยดีนะครับเข้าเสียงจุดอยู่หนาขบวนเลยนะครับผมบังที่สองเข้ามือระเบิดทำงานเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเข้ามารอลุ้นบังต่อๆไปนะครับ อ่านำทีมโดย ช่างใหญ่นะครับผม มือระเบิดนะครับพี่น้อง นำทีมโดยช่างใหญ่นะครับไปแล้วครับ ปุ้ม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เดินทางมาหอดหน้าร้านแล้วนะครับนี่ นี่นะครับขบวนเดินทางมาหอดหน้าร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเขาสิไปดักถ่ายอยู่หมองที่เขาถ่ายคลิปลง TikTok นะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจังไหนนะครับ อันนี้ครับ บังไฟหัวระเบิดนะครับ ไปยิงเลย ไป มือนะครับ ทำงานแค่บังเดียวนะครับ <laughs> อันนะครับตามต่อด้วยตะไลนะครับ สุดยอด บึ้มโอ้ พอไปแปลกแล้วครับ บางนี้ไม่ทำงานนะครับแตกแค่ แตกนิดหน่อย
เขาว่ามีเลยว่ะ
ถือหัวบนว่านี่ เราดูนะครับ เล็งจะได้แห้งเลย โอ้โห ผิดพลาดกันได้นะครับผิดพลาดกันได้ เอาเสียงดังแน่จักหน่อยนะครับ โอ้ ว่าอันตรายไปไหนนะครับ ตัดซากแล้วเรียบร้อย จุดบังไดลงมาหันนะครับผม <laughs> นี่นะครับฝั่งนี้กับลงนี่ ครับพี่น้องครับกะตอนนี้ สิ้นสุดขบวนแล้วนะครับเมื่อนี้เมื่ออื่นก็สิมานำตัวนะครับเมื่อนี้เอาบังไฟมาที่ว่าเอาเตรียมมาก็เหลืออยู่สองบังนะครับเดี๋ยวสิเอาไปสมทบกับที่ว่าอันที่อยู่บ้านนะครับเมื่อนี้ก็จุดบ้านเบิดครับเมื่ออื่นก็สิเหลืออยู่ประมาณเจ็ดบังนะครับพี่น้องครับแต่ไล่ก็สิเหลืออยู่เจ็ดบังแล้วบังไฟ เมื่อระเบิดนี่โอ้ยทำกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> เมื่อบังไฟเมื่อระเบิดนี่ก็จุดบ่เบิดนะครับผมก็สิมื้ออื่นนี่เดี๋ยวมาจุดใหม่ แล้วก็สิเฮ็ด มาเพิ่มอยู่นะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นก็น่าจะเต็มรูปแบบ <laughs> มื้อน้ำน่าก็จะน่าจะเต็มรูปแบบนะครับผมมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นนะครับผม ครับพี่น้องครับก็เข้าสู่มื้อที่สองแล้วนะครับผมบรรยากาศงานบุญมหากฐินนะครับพูดนะครับแพนกล้องไปข้างหลังตากล้อง ตอนนี้ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้กับบังไฟตะไลเขาเตรียมมานะครับนี่นะครับคือส่วนที่เหลือนะครับของมื้อนี้นะครับมีประมาณเจ็ดถึงแปดบังนะครับผมเดี๋ยว สิบเอ็ดบังได้บ่มีถึงสิบเอ็ดบังเลยนะครับมื้อนี้เดี๋ยวไอ้สร้างนัดจะฟาดบังแรกเปิดงานก่อนนะครับไป เปิดประเดิมครับเปิดประเดิมบังแรกครับเปิดประเดิม
ใหญ่ตกใส่หัวเพิ่นเด้อ บังนี่บ่แตก
ให้ระเบิดมาทำงานนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปเบื้องหน้าขบวนนะครับพี่น้องครับจุดที่สองเข้านะครับ เอาครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศเพื่อเอื้อมเมื่อยนะครับฝนมาแล้วนะครับเบิ้งครับพี่น้อง ถึงมาเบิดแล้ว ตอนนี้ก็ลงเม็ดแล้วนะครับเดี๋ยวฝั่งที่สองนะครับไปนะครับมาเบิ้งรอมารอลุ้นบังนี้นะครับว่ามือระเบิดจะทำงานบ่นะครับผม อันนี้อยู่กลางขบวนเลยนะครับ
สองบังมาทำงานจักบังเลยครับ
สองบังมาทำงานสงสัยย่านฝนนะครับตื้นฝนมานี่ตื้นฝน สงสัยตื้นฝนมานี่ตื้นฝน <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอรุ่นบังต่อไปนะครับตอนนี้สองบังแล้วบ่แตก
<laughs>
ไม่ตื่นฝนหรอวะ นี่นะครับบังไฟหางกับ บังไฟหางกับบ่อื่นนะครับหัวระเบิดก็มีนะครับผม
เอาเปลี่ยนเป็นหัวระเบิดมั้ง
จะเตรียมมาหัวระเบิดหัวระเบิดไป นี่นะใกล้นี่จุดเลี่ยงสามสี่บังเลย
จับเลย จับรถ
ไปแล้วนะครับ
เอาพี่ดังควายแต่ <laughs> แปะ
แตกอยู่แตกแปะมาหนึ่งโอ้ บ่ไหวบ่ไหว เอาลบลบรถนะครับตากล้องลบรถนะครับ สามนะครับได้แล้วนะครับ ที่เหมาะสม อ่ะไป ฝนลงเม็ดแล้วนะครับพี่น้อง ลงบางอย่างแห้งเลยนะครับ บินดีบินดี ย่อยปึ้ม
เออ
นี
ลูกนี่แตกครับลูกนี่แตก
่ นี่ที่ว่าแตกนะครับผมแต่ว่าดังมาแห้งมาไหน มันจุ่มไปได้ปะ
<laughs>
บ้านนี้สร้างบั้งไฟบนบ้านนะครับยอมมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับผม
ไปจันไปจันเอาไว้นะไปจัน จุดมันแค่นั้น เว้ยคือไปไปสัน
นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์เสริมในการจุดบุญบั้งไฟ <laughs> บั้งไฟในบุญกฐิน อ่ะ บางนี่เองลองมากันนี่นะครับบังไฟ อุปกรณ์ในการจุดนะครับฐานเคลื่อนที่นะครับ
เดี๋ยวหมอแบบหนึ่งมันจะหนึ่งสองสามไป
เอามาติดมาติดเดี๋ยวมีของมีของ
โอ้ยนับอย่างดี
เอาตื่นกล้องวันนี้ตื่นเต้นหรือเปล่า ฐานไฟเคลื่อนที่นะครับ
สุก คือมาแตกนัดบ้างเนี่ย มันตื่นฝนมามันตื่นฝนมา
นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงหน้าวัดอยู่นะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังทำพิธีนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิจุดตะไลอีกบังหนึงนะครับก่อนสิเข้าไปในวัดแล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่สี่บังนะครับจุดไปก่อนบังหนึงแล้วก็สิเข้าไปจุดในช่วงพิธีการทอด กฐินแล้วก็สิจุดอีกสามบังที่เหลือนะครับแล้วก็บังไฟหางเหนียวเตรียมมามือที่ระเบิดนะครับจุดให้เบิดเลยนะครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ทางทีมงานที่ดีดาวอังคารเฮาก็ได้นำเหรียญโปรยทานมา เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นน้ำนะครับนี่นะครับ กระตาหนึ่งเต็มๆเลยนะครับผมมื้อนี้มาเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้จะม่วนส่ำใดนะครับ
ไปนัด
เอาทางนั้นเตรียมตัว เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไป บางนี่คืออยู่นะครับแต่ว่ากะแตกถือว่าแตกนะแตกแตกบางนี่แตกนะครับแต่ก็ดังคอยไปนิดนึง นะครับต่อไปเราจะเดินทางเข้าวัดแล้วนะครับตอนนี้ตะไลเราเหลืออยู่ประมาณสามบังนะครับผมเดี๋ยวจะจะเข้าไปจุดในพุ่นนะครับพิธีเป็นเสร็จแล้วแล้วก็บังไฟติดหัวระเบิดก็เหลืออีกกำมือหนึ่งเลยนะครับสิบกว่าบังหมดแล้วครับ
แม่ห้างมหาเสน่ห์
เสร็จพิธีแล้วนะครับพี่น้องว่าเบิ่ง ต่อไปนะครับ ชาวบ้านโนนพัฒนาเฮา บ้านสร้างไฟนะครับนี่
บักพวก
เอขนาดหกหุ่นนะครับเบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้ยพูดแล้วครับปาด เอาเรื่องเอาเรื่องบุ้ยไปไปยิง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  เอาเลยบ่ดิ เอาเลยถ่ายยังล่ะครับ จัดจัดจัด นำเลยนำเลยครับนำเลย บึ้มบึ้มบึ้ม แตกดอกโอ้ โหคือเป็นแนวนั้นวะนั่น <laughs> โอ้ ไปแล้ว นั่นเอาไปใส่ฐาน ไป เบิดแล้วนะครับบังไฟตะไล ต่อไปก็จะเป็นหัวระเบิดนะครับนี่นะครับ สองบังติดเลย โอ้ บึ้ม บึ้ม โอ้ฝนลงเม็ดนะครับพี่น้อง อากาศว่าเอื้อมหน่วยปันไดนะครับมานี่
พี่ไม่หอดบางหน่อย
ไอ้ นี่ครับยังยาวเลยครับ ครับ ไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้น <laughs> บึ้มโอ้ไทเทเนียมนะครับ รุนแรงมากๆ ครับพี่น้องครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำบั้งไฟมาจุดถวายอยู่งานบุญกฐินสามัคคีนะครับผมกะ เฮ็ดถึงบั้งไฟตะไลมานะครับแล้วก็เฮ็ดถึงบั้งไฟหางมานะครับผมกะ เฮ็ดมาหลายแนวพอสมควรอยู่นะครับผมกะเสร็จสิ้นงานมื้อนี้แล้วนะครับถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันครับผม